เจ้านาย กระหม่อมไม่อาจเอื้อมพระเจ้าค่ะ ตึงอาจก็ไม่รู้เอื้อมครับ นี่มาเด้อ เปรตไปได้ติดราง กูไม่จะกูช่วยกัน เกล้ากระหม่อมนายเท่ง ขอกราบถวายความเคารพถวายบังคมหม่อมพ่อพระเจ้า
ใช่ไม่ไหว้ฟ้าชายด้วยกันล่ะ
ฟ้าชายไหนครับ
หันละไอ้หนูนุ้ย ฟ้าชายยืนอยู่นั่น ต่อไปนี้ไอ้หนูนุ้ยคือพระราชโอรสไปแต่งงานแต่ลูกบ่าวกู นี่คือองค์พระราชโอรส เข้าใจไหม
มึงนี่ ไอ้ห่า มึงนั่นก็พระราชโอรส กูพรานจะเปรตเปรต ของดนวะ เข้าใจไหม ต่อไปนี้มึงคือผู้ดูแลรับใช้ใกล้ชิดขององค์ฟ้าชายภาณุ กูที่เป็นพระราชโอรส มึงมีตำแหน่งก็คือพระองคชาต องครักษ์ไอ้เปรตเด้อ องคชาตมันก็ยิน องครักษ์ เข้าใจได้ไหม เข้าใจครับ พูดจาให้มันสุภาพ แหลงได้ไหม ได้ครับ สวัสดีไอ้เท่ง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอถวายบังคมฟ้าชาย โชคดี ไม่เห็นหน้าหลายวันแล้วมึงไอ้เหี้ย อ้าว อย่าด่า กูเจ้านาย หายหัวไปไหนมาวะ กูนัดให้มาเจอตั้งแต่ตอนเช้า ทำไมมึงมาหัวรุ่ง ไอ้เปรตเลย เดี๋ยวกูเตะตับแตกเลยมึง ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ไม่มีประโยชน์เลย มึงที่กูพูดนี่มึงได้ยินไหม หูมึงไงเปรตฮะ พระเจ้าข้าเย็ดแม่ม อ้าว อย่าใจเข้าไปได้ ต่อไปนี้มึงเป็นผู้ดูแลกู ได้นะ แต่มึงพูดเป็นไหมนี่ราชาศัพท์ มึงต้องสอนกันเลย
ไอ้เท่ง
ครับ
รถยนต์พระที่นั่งไอ้คันที่วัดเสียน บอกให้ช่างเหมาไปซ่อมเลย แล้วถึงจะรถก็ยังแถวนี้เช่าก่อน เพื่อเดินทางไปแต่งงาน
ไปรถผมก็ได้ครับ ผมเพิ่งซื้อ 3 เดือนเลย ได้ผ่อนเดือนหนึ่งเลย
แต่จะไม่ผ่อนทั้งสาม
มันไม่เบี้ยนะ
ก็มึงรุ่นไหนอะ เด็กเรือ
ก็ผมอีซูซุครับ
โอเค อีซูนะ
ครับ
อีซูรุ่นไหนอะ
ดินเม็ด
ดีแม็ก
ไม่ ดินเม็ดนี่ 10 ไร่อยู่ธนาคารเม็ดแล้ว อีซูซุดินเม็ด แพลทินัม
แพลทินัมรุ่นใหม่
ไม่ แพลตอยู่ที่น้ำ ไม่เบี้ยได้มัน จะได้เก็บไว้หน่อย หาเบี้ยไม่ทันแล้ว คิดแลเดือนหนึ่ง 9,000 เหลือ ผ่อนวางนี้ ลำบากตื่นว่ารวยผึ่งก้อยแล้ว ไอ้หนูนุ้ยดีกอมโยไม้ตักลอน หากกูจะเจอกูเจอได้นะ แค่คันรถคันหนึ่ง 6-7 แสนกูมาเจอบางมันกว่าปลาปอง โลกอู้กว้างเล่นใจเวอร์บุบ รถมันของมึงงั้นกูไม่เจอกัน คัน 6-7 แสน รถโลโล กูจะซื้อสักทีก็รถดีแล้ว เท่าใดอะ อ๋อ 6 บาทนี่ ต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตา กูใครแล้วดิ
ไม่เข้าใจน้อยไอ้บ้านนี้
แรงไอ้เปรตนี่ ให้คำว่ารถดีแต่ก็แรงมาถึงว่ารถคุณภาพเวลาเตือนต้องดาว พอดาวแล้วต้องป้อนแล้วรถดีมึงต้องป้อนไม่ป้อนกุยปัดปลือตั้งอ้อละอ๋อ ก็มันเค็มไม่ปักได้กิน แรงพี่ปะนั้น
ไอ้ดูเลย สมมติว่ามึงไปถึงประมาณนครเดชแล้วแหละไกลนาราประเทศแล้วถึงทีนี้องค์ราชาละ นำพาไปหาลูกเจ้าถึงราชธิดาทรงรับสั่งว่าเสด็จพี่เพคะ
พระเจ้าค่ะ ปักใจพระเจ้าค่ะแรงกับเมีย แล้วก็แรงพันเปลือแรงเจ้ยเจ้ยนี่
เสด็จพี่เพคะ
แรงเจ้ยเจ้ย แม่มโลได้เท่าไรก็ขึ้นเท่านั้นในว่าวตัวนี้
เสด็จพี่พูดภาษากลางได้
ได้จ้ะ
เสด็จพี่เพคะ
จ้า
เสด็จพี่เป็นผู้ชายชาตรีเสด็จพี่ยิงปืนได้ไหมคะ
ยิงได้
พี่ยิงแม่นไหม
ยิงแม่นถ้าไม่แม่นมุจังก็ยิงโอ้ ช่วยไปเหลือใครไรอยู่ละ หลอกก็ยิงกู
พี่ขา
จ้า
การที่เราจะยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องทำไงล่ะคะ
คือกรรมวิธีการยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องขึ้นนก
ขึ้นนกนี่ขึ้นยังไงให้แม่นล่ะคะ
เราเช็คแลรังมันก่อน ว่ารังร้างหรือไม่ นกร้อยตามใจมันแล้ว
พอขึ้นนกแล้วเราทำไงต่อล่ะคะ
พอขึ้นนกแล้วก็จัดการเหนียวไก่ ให้กูหอกัน ไอ้ไรอะไรเหนียวไก่ ต้องใต้ห้องอีกูแจ้งแจ้งยก ไอ้เราก็จงจง แลกไม่เป็นมึงอันนี้
ทีนี้